พี่น้องของไก่พารวยครับ วันนี้ เอกสภาพพี่น้องของไก่พารวยครับผมไปติดตามกับตาเนียงนะครับผม ซึ่งเพิ่นสิให้มาเป็นแนวทางนะครับ ในการ ตัดสินใจเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพี่น้องเนาะ แอดก็เลยนำพาพี่น้องมายังที่ตรงหน้าเห็นบอกว่าเพิ่นอยู่ตรงหน้าแอดก็เลยติดตามมาตรงหน้ามาพร้อมกับปู่เยี่ยมครับพี่น้อง มาติดตามมันอยู่กับ ตรงหน้านะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอารถมาซ่อมครับพี่น้อง แอดก็เลยมากับปู่เยี่ยมนะครับผมมาติดตามกับตาเนียงนะครับผม เพิ่นก็สิให้เป็นแนวทางมาก่อนสักก่อนนะครับพี่น้องเนาะช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเห็นบอกว่าเลขเพิ่นมาแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่สามารถสิตัดเป็นตัวเน้นๆได้นะครับผมต้องรอปีจักมือสองมือนะครับผม พี่น้องหลังจากนั้นก็ประมาณมื้อสองมื้อนั้นแอดก็สิมาหา ตาเนียงอีกคือเก่าแล้วครับยืนยันมาเน้นๆเอาตัวเด็ดๆเน้นๆนะครับผมให้กับ FC นะครับผม ถ้าช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่ว่าเพิ่น ให้เป็นแนวทางไปซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับเนาะว่าเพิ่นให้เป็นแนวทางแบบใดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมสิ พา FC มาเอาตัวเน้นๆนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดใจกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเด้อผู้ใดยังบ่กดติดตามก็กดติดตามให้นะครับผมเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ เอาสำหรับช่วงนี้นะครับผมพาไปติดตามกับพ่อนี้เลยครับ เชิญเลยครับผม เอาอยู่กลางทุ่งเลยพี่น้อง <laughs> สดๆเลย
หลักสิบได้ป่ะเนี่ย
นี่แหละแปดกับเก้าเพราะว่าเขาจะเอาหยังเข้าประกบกับแปดกับเก้านี่มันมี2 3 4 5 6 7พุ่นมันหลาย เมื่อมันหลายแล้วมันประกบบ่ได้บ่ได้ดิตัดบ่ได้ดิ
แต่บ้านไหนอยู่
ตัดบ่ได้หมายความว่ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดรถถังน้ำมันแตก เมื่อถังน้ำมันแตกอาจารย์เลยว่าเฮ็ดเวียกนี่ตัวก็เลยบ่ได้เมื่อ
ตัวประกอบมันตัวใดวะเนี่ย
2 3 4 5 6 7พุ่นมันหลาย
มันบ่หลายดอก
มันหลาย นี่ประกบ ระหว่างแปดกับเก้าตัวที่สิมาหวดเนี่ย ว่ามันตัวนี้ล่ะ
เก่าเนาะ
เดี๋ยวเขียนกันนะ
1,000% คือกัน ว่าหัน7 ล้านเปอร์เซ็นต์ให้มันไป7เป็นหลักสิบต่างหาก บ่มีคำว่าเป็นหลักหน่วยเลย
ได้ยิน ตาโทรไปอยู่เอ้าก็จะมาเปลี่ยนใหม่บ่บ่ะ
เอายืนยันตัวเดียวแล้วตัวใดไง
ยันบ่ได้เพราะว่าตัดบ่ได้เลย
วิ่งแปดเก้า
วังหันเนาะ วังหันมันมี0 4 8 3เป็นหลักหน่วย6กับ7เขาไปวิ่งไปใส่ เฮ็ดนี่ออกมาได้คือ0 0 6 0 7ตัวนี้ดิวังหัน แต่ข่อยบ่ปล่อยซื่อๆ เพราะว่าเลขศูนย์มันดับของเพิ่นแต่ว่าของตัวข่อยมันบ่ดับ
อืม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 
บาดนี้ ของตัวรองก็ดับดิ
อืม
เลยบ่เอาเลขตัวรองเขาเทียบเลยดิว่าหั่นเพราะว่าตัวข่อยมัน6กับ7ตายตัวอยู่แล้วของตัวสวน ตัวรองไปประดับ0 4 5 7 9คือเลขตัวข่อยดังทั้งนั้นเลย มันดับได้จังไดปูพันออก07
เรียกว่าหันเราดับ07กับ05เรียกว่านำกันนะ 8 80กับ60เราเลยเอาซื้อแต่80กับ60ตัว
เอ อ
งวดก่อนเข้าตัวนี้เนาะ
ที่ได้แห้งนี่ตัวเยี่ยมบ่เรื่องก็ได้คอยซื้อแต่ได้เก็ดหนึ่งว่าซั่นบ่น้อยๆเก้าบินมีแต่แนวเดียวหมด อย่างละ5ตัวอย่าง 10ตัว
71ตัวเดียวบ่
71ตัวเดียวเลยบนพร้อมบ่กลับพร้อม
เออ
คัดได้คักคือหยังว่าหั่น
พอ
7 ล้านเปอร์เซ็นต์หลัก10พร้อม
อืม
อืม
74 75 76 77 78 79ได้บ่พอซั่นบ่ได้ไปบ่ได้เลขมันมีแต่ถอย
อืม
ถอยจังไดล่ะ73 72 71 70มีเท่านี้เลขคันไปได้ที่ขึ้นเทิงๆไปบ่ได้บอกเพิ่นปานนั้นดิ แต่ก็ยังสิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวนี้มันตัดบ่ได้
วันนี้แปดยังวันนี้
จักแล้วมันก็มาจังซี่แหละ
ก็เพิ่นมักละเก้า
คันมาละเก้าก็เป็นจังซี่มันหลายตัวมันถือบ่ได้มันหลายตัวโพด
เอาเล ขวันนี้เด้อ คันข่อยเว้าเด้อ มีสองตัวเท่านี้ หลักแปด 84 85 94 95มีเท่านั้น
ปูแหลมเพิ่นสิซื้อตัวนี้แหละนะ
หือ
94 994นี่แล้ว นี่แหละตัวปฏินักเพิ่นบอกว่านี่ จะบอกเด้อปากเด้อล่ะ
เนี่ยมีสี่ตัวเท่านั้นเลข
แม่น
ถ้างวดนี้ก็นักแค่สี่ตัว84 85 94 95มาได้เท่านั้น
แม่นบ่96ไปบ่ได้
บ่
โอ้ไปของหกเจ็บเลขดังก็เจ้าอีกแล้ว
แต่96 97นี่เป็นเลขดัง95ก็ดังซื้อบ่ได้อ่านหมดแล้ว
เด้
เหลือแต่94จาน
ตัดเลย
94บ่
ตัดหาทิมเลยเอาซีตัวเดียว ซีกับตามมาใส่เอาแปดก็เก้ายั่ง
เลขจาน 94ตัวเดียว84ได้บ่จาน
อืม
ได้ แปดนี่50%
เออครับ
เพราะว่า
พ่อใหญ่ยัง
มันเอาแน่นอนบ่ได้ผมโทรไปหาดอกถ้าหาคันได้ตัวใหม่
ครับ
เลขโทรก็มีอยู่
ผมก็สิขึ้นมาอีกอยู่ดอก ขึ้นมาย้ำโค้งสุดท้ายอยู่
เพราะว่าหันมันใจรักเจ็ด พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ต้องว่าพันเปอร์เซ็นต์ดอก
เอางวดนี้
หลักสิบเลย
งวดนี้มันจะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะตัวเดียว
มันบ่วันได้มันตัด
7 และ 8
ให้ขอตัดก่อนแม่ อันใดไปอยู่หลักหน่วยหลักสิบขอสิบอกเลย
เออ
ถ้าตัดได้ เปอร์เซ็นต์
เออ
หลักเจ็ด
เออ
เขาบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ
หกนี่เป็นไดหกบ่มีเลยหกกับเจ็ดก็จริงแต่ว่าตัดหกถิ่มเลย
ดับ
ดับยังไงเลยมาได้เจ็ดได้ตัวเดียวเจ็ดเป็นหลักสิบต่างหาก
เออ
เจ็ดยังพอ73 72 71 70บอกไปสี่ตัว
เออ
เรียกว่านักเจ็ดหนัง71
อืม
เนี่ยมันก็มีแต้มเดียวเท่านั้น
อืม
เมื่อ71นี่มันสิเป็น17ได้บ่เป็นไปบ่ได้
อืม
เจ็ดมีหลักสิบตายตัวไว้แล้ว
อืม
เลขหลักเจ็ดเอามาจากไสเนี่ย
อืม
เพิ่นจะของใจเพิ่นจากนำตัวนี้
อืม
คันว่าเก้ามันออกก็ออก19แม่นบ่ล่ะ
อืม
เก้ากับเจ็ดมามันก็ออก19คันว่าสามมาก็มาออก3 37 38
อืม
งวดเริ่มมาเก้ามาก็มาออก39คือเก่า เรื่องงวด07มันก็ออกคือเก่าแล้วว่าได้มาจากไสสูตรจังซี่
เอางวดนี้ตัวไหน
งวดนี้สองตัวนี้แหละแปดกับเก้า
เอาตัวเดียวแม่ไง
ตัวยืนแท้ๆบ่รู้จักคักเพราะว่ามันบ่ทันได้บ่ได้คำนวณมามันหลายสายที่ตัวเยี่ยมบ่มันน้อยสายดิ
เออเออ
ดึงมาใส่กันคือเจ้าเฮ็ดน่ะ
เออ
งวดมันออก19แม่นบ่
เออ
1771 1991เจ้าไปวงไว้แม่นบ่มันออก19เจ้าจำได้บ่
เออ เออ
นั่นล่ะมันเป็นแบบนั้นมันสิได้แค่เหลือแค่ที่ตัวเฮ็ดเข้ามาครับ
เออ
เรียก50 60ตัวก็จริงแต่ว่ามันหงสิคอนเข้ามาคอนเข้ามาคอนเข้ามาแหย่เข้ามาตัวใดสิหนักแน่นก็กันแปดกับเก้าตัวใดสิยืน ย่งคงกระพันก็กันเฮ็ดมาบ่น้อยๆขั้นตอนดิบ่น้อยขั้นตอนเรื่องเจ้าดิ
อืม
หลายดิของเพิ่น12สูตร19สูตรพุ่นเนาะเพิ่นดึงมาให้หมดเมื่อดึงมาตัวใดสูตรนี้มาตัวใดแห้งตัวใดให้ตัวนี้ยืนไว้สูตรนี้มาตัวใดก็ยืนไว้
เอาบาดนี้เขาจะว่าสู่ฟังเด้อ
อืม
เลขหลักที่มันสิมาตรงตำแหน่งเลขตัวเดิมนะคือเลข8
แม่นบ่
8มาอยู่ท้ายวันนี้
แต่ที่ไทย
เออวันนี้03 03เนี่ยเลขมันสิมา38นะรถงวดนี้
นั่นล่ะมันมีสอง
วันนี้เลขนี่มันจะเป็น638หรือ938ไว้ครับ
ก็บ่เนี่ยเพราะว่ามันสองสามสี่ขึ้นประกบเรียกซุมนี้เด้มันตัดบ่ได้มันหลาย
อืม
บ่ให้หลายปานนั้นเรียกน่ะ
ตัวดีเนาะ
อืมนี่เท่านี้
บ่ซื้อเขาว่าศูนย์ข่อยบ่มักศูนย์ข่อยมัก71ตัวเดียว
ไอ้ที่3 3
เขาได้เสียเลยเสีย
ว่าหลายตัว
ใครตัวเขาว่าให้บืออยู่กันหน้าโทรทัศน์กับปูมื้อนั้น
เออ
ข่อยแค้นบ่มีหม่องสิแค้นเลย ข่อยซื้อบ่ซื้อหน่อยๆเนาะเงินตั้ง 4,000 ข่อยทอนใส่ตัวเดียวนะเงิน 4,000 พอดีตัวเยี่ยม 4,000 กว่าๆซ้ำเด้
โอ้บ่นั่นบ่
อืม71 71 71 71 17มีไว้ห้าตัวอยู่
อืม
นอกจากมีแต่71หมดโอ้ยต่อยเลยเก้าบินมีแต่แนวเดียวโอ้ยต่อย
อืม
บนพร้อมบ่มีล่างพร้อม
อืม บ่ได้กัน
บ่มีลาบ่มี8กับ 9บ่ได้กินเงินเขา
เออ บ่
ปานปู่เขาใหญ่แต่ปู่เขาใหญ่ว่าบ่ได้กินเงินเขาเด้อคันบ่มี8กับ9เด้อ
งวดใดงวดใด
<laughs> งวดใดเราก็ว่างนั่นล่ะ เออ
งวดนี้ข่อย8กับ9ดิ
เออ
เป็นแนวทางแล้ว8กับ9
อืม
เดี๋ยวนี้เนาะตัวมันเดินจริงจังจริงข่อยไปเฮ็ดแล้วมือหนึงแล้ว มี1มี3มี5มี7เด้
อืม
ที่มาเทียบซุมนี้ได้
อืม
มี4ตัวเท่านี้
อืม
เมื่อตัวนี้เขามาเนี่ยมันสิ91 95 93 97ทันทีเลย
อืม
91 95
มันเป็นสี่
โอ้ก็ทำมาถือเอาเลข4ปองเนาะ
เลข4ปอง ขั้น8กับ81 83
เออ
85 87นี่โทนี่
เขียนไว้ก่อน
เลข มันเป็น8ตัวเมื่อเป็น8ตัวแล้วมันหาตัวเด่นที่สุดคือบ่ได้ นี่
เลขมี4ปองนี่เห็นบ่ใหญ่
มี4ปองเก้าคือกันมันจะมี4ปองเป็นเลข8ปอง
เออ
เดี๋ยวนี้เป็นเลข8ปองอยู่ที่คัดเนี่ยให้มันเหลือแค่ 4ปองเดียว
81 83 85 82
81 83 85 82 91 93 95
19
87 ดิ87ดิบน 82ดิ
92 เนี่ย 8
7ดิ
87บ่
87ดิ
81 83 85 87
91 93 95 97คือกัน
อืม
แต่ว่าสิหา
เอาเลขลักขี้หันบ่หน่วยมาขี้หันบ่
มันเฮ็ดได้จังซั่นเด้ มันเฮ็ดได้แบบมัน
หน่วยมาขี้
บาดนี้ เนี่ยตัวมันสิหนักได้
ฮะ
95 94 95 97 6แสนของมัน91มันเป็นร่องอยู่
94 95 97
94 95 97แต่ว่าเลข6ตัวเนี่ยถ้ามันเหลือแค่4ตัว หลังจากอีก2-3มื้อไปเนี่ยข้างหน้านี่ สิบ่ให้เหลือหลาย ตัวเน้นคือเหลือ2ตัว
อืม
ว่า07กับ06ดิ มันออก70จังซี่0เป็นตัวเดินว่าหั่น6กับ7เป็นตัวยืน
อืม
บ้านนี้ตัวใดเดินมัน
บาดนี้ระหว่าง4 5 7นี่กับ3นี่ตัวใดมันสิหนักแน่นกว่ากันซะดิ มันบ่รู้จัก มันบ่รู้จักเดี๋ยวนี้
อ๋อ ตอนนี้กำลังค้ำอยู่
กำลังทำอยู่เฮ็ดอยู่
ว่าให้เห็นโตมันเดียว
เข้มข้นขนาดเดี๋ยวนี้พี่ว่า8กับ9คือตัวยืนแล้ว
เออ
อ๋อ
รอรับเลยแล้ว
สี่ติดหลักแสนไม่มาเขาว่าดับหน่วยสี่ดับหลักหน่วย ตัดออก อืม
ให้มันคัดได้คักๆก่อนเพิ่นเพราะ
อันนี้สร้างอย่างเมื่อกี้ก่อน
บ่สั่งบ่ได้เพราะว่าข่อยจับห
สั่งมาได้เนาะเออ <laughs>
ลักหน่วยบ่ได้
เออ
หลักสิบเขาได้แล้ว
285ก็จะพาสั่ง
สั่งบ่ได้เพราะว่าก็ว่า
สั่งมาเลย
สองตัวนี้คือตัวยืนไปแล้ว
เออ
เมื่อตัวยืนมันเป็นหลักหน่วยหลักสิบได้บ่ไปคัดอีกเด้
เออเออเออ
8กับ 9นี่
เออ
เมื่อเข้ามาเป็นหลักหน่วยมันอาจเปลี่ยนแปลงมาเป็น39 49 59 79ได้เด้บัดนี้
อืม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 
ระหว่าง8กับ9นี่มันสิเป็นตัวใดมันเป็นหลักสิบตัวใดมันเป็นหลักหน่วยตัวข่อยคั่นไปนั่นดิบ่ว่ามันสิเฮ็ด แบบว่ามากับเก้า8กับ9สิเอาหยังมาใส่รวดบ่แม่นดิ
อืม
อ๋อ
เก้ามันไปอยู่ วิธีใดมันจะมาเป็นหลักหน่วยได้มันไปอยู่วิธีใดมันจะเป็นหลักสิบได้ปานนั้นดิ
โอ้ มัน
อืมยังหลาย
เข้มข้นอยู่ดิเลขตัวข่อยน่ะ
เออ
ยังหลายขั้นตอนอยู่
มีหลายขั้นตอนอยู่ดิ
อืม
บวกลบคูณหารหลายสายที่มันก็ลงมาแต่เส้น
เอาอี กแค่มือค่อยสิจบ
บ่เกิน3มื้อ2มื้อ 3
เออเอาค่อย
บ่เกิน 3
มื้อเท่านั้น
มาเฮ็ดคลิปใหม่แม่นบ่
มื้อเนาะ ครับผม
อยากให้มาเฮ็ดใหม่ล่ะคันว่า
อา
คลิปออกไปคนย่านคนเสียเงินนำนะ
ให้มันได้ครึ่งวันนี้แหมเนาะ70 71 72 73นี่แค่4หางเข้า
เอา7 74เอา75 76 77 78 79ได้บ่พอบ่ได้ไปบ่ได้เลยเลข
อืม
มีแต่ลงอย่างเดียว
อืม
อืม
ลงไปยังไงล่ะ73 72 71 70
อืม
อืม
เอาได้อีกซั่น
มา
หนักตัวใด71
เออเออเออ
เป็นได้ข่อยแค้นบ่
เนาะ
เงินตั้ง 4,000 กว่าก็ทอนแต่ตัวเดียวเนาะ
70 71คัน
71น่ะ
ถึกได้จักแสนไง
ได้ 80,000 8 90,000
8-9 หมื่นเลยแม่นบ่โอ้น่าสิแบ่งมาได้70จักครึ่งเนาะ
โอ้ข่อยสิได้แฮงตัวเดียว
เออเออ
เลขยอมยอแต้มเดียวเฮ็ดให้ข่อยแสบหัวช่วงเลย
เออ นะ FC แฟนพันธุ์แท้บ่ต้องเสียดายเด้อ ตาเนียงก็นำ71ตัวเดียว
<laughs>
<laughs> คันถึกได้80,000แล้วว่ะ โอ้ดอก70
นี่แหละ ข่อยเครียดแค้น
อืม
เลย แบบ0แบบ07ตะกี้ล่ะ
อืม
07พากันนำเอาเลขล่าง
มาคลองเดียวกันเลยเนาะ
มาข้อเดียวกันเลย
อืม
มันออก07บนเนี่ยมันออกมาถือล่างกระถึกหนึ่งร่องรอยกว่าโตคือข่อยบอกชื่อว่า
อืม อืม
ซื้อบนก็26โตคือว่าอยู่นี่ นั่นแหละมันเป็นจังซั่นล่ะ คันที่ซื้อทอกันมันก็เสียเงินหลายวัด
อืม
ก็คัดมั่นใจวันไปอยู่หลังก็คักได้07ตะกี้
อืม
งวดนี้คือกันเนี่ย
อืม
71ว่าสิอยู่บนก็คักล่ะมันบ่อยู่บัดนี้ มันไป70ซั่น
อืม
เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดจังไดบัดนี้ข่อยย้านให้คนที่บ้านเสียเงินนำข่อย เทิงอยากออกแน่บ่อยากออกแน่นะ
อืม
อืม
อันหมายความว่าใดคือโกหกหลอกลวงเขาเจ้าก็บ่เรียกร้องเงินนำเขาเจ้าดอก
อืม
ถ้าบ่เรียกร้องของแต่อยากได้นำกัน
อืม
หมายความว่าเลขนี่คำนวณตัวนี้มาจากไสคือคักแท้เลข7นี่เป็นหลักสิบพร้อมนี่เอามาจากไส
อืม
ให้รักตัวเดียวก็พอแห้งแล้วไง
ให้หลักตัวเดียวว่าหั่น
ให้เจ็ดตัวเดียวก็พอแห้งแล้ว
6กับ7ก็จริงแต่ให้7ตัวเดียว
พอมันมีสายรูดเขาไปรูดเลยเขารูด70ถึง79มีสายรูดอยู่
ถือคดีจังซั่น
เออเขาได้เงินน้ำสายรูด
ข่อยว่า มันเสียเงินหลาย
อืม อันนี้เขาให้มานี่เขาก็เอาไปรูดนี่เจ้าให้หลัก8กับ9เนี่ยเขารูด80ถึง89
อืม อืม
90ถึง99ไปเลย
อืม
20ปองนึงเขาได้เงิน
ได้แล้วบ่ขาดทุนจักเที่ยแล้ว
เขาว่าซื้อ71ตัวเดียวคือเจ้านี่
โอ้ยข้อยใส่หน้าเดียนล้นแล้ว
อาจารย์สายรูดเขามีอยู่
<laughs> ใส่ตัวหมองมันคักๆล้นแล้ว
เออ
มันเฮ็ดบทเรียนข้อยหลายเที่ยแล้วตัวยามเลขอันชุดเนี่ย
เออ
ข้อยจักสิว่าจั่งใด เนี่ยมันก็เริ่มเฮ็ดเนาะมันก็เฮ็ดเข้าทุกเที่ยเนาะ
อืม
บ่เข้าก็ใกล้ความจริงที่สุดเลยเลขคำนวณตัวนี้
อืม
เฮ็ดมาบ่ทับเที่ยบ่ได้เด้ถือปอกเอาปอกเอาปอกเอาเลยหันมาซื้อซะที่บัดนี้เพราะมัน
อืม อืม
ก็เลยเป็นจังซี่ล่ะ ที่เว้าให้ฟังแบบเดียวกับ38กับ39หั่นล่ะ งวดเนี่ย
อืม
แบบเดียวกันเลยบ่มีผิดเลย เขาที่บอกเจ้าเน้น38น่ะมันออก 39แบบเดียวกันเลยล่ะ
อืม
บ่ผิดพลาดกันเลยจักเม็ดเลยนี่ก็เน้น71มันออก70จังซี่เนี่ยมันเป็นเสีย
อืม
เจ้าเขาสิว่าจังไดเนี่ย แก้ไขบ่ได้เสียเงินนี่บ่เท่าเสียบ่สิได้ก็บ่ได้
ไม่เน้น21ออก22สิเนาะ
มื้อจังหวะมันดีก่อนผมสิโทรบอก
ครับผมครับเดี๋ยวผมสิขึ้นมาใหม่อีกอยู่
เพราะว่าเลขตัวนี้ผมมั่นใจคือเก่าล่ะ
เจ้า FC เขามักจะเว้าเขาว่าเรียก
อืม
อา
ว่าถือว่าไปยังว่าจะได้ยินเสียงละอ่อนใจขึ้นเรื่อง
อาๆแม่น <laughs>
ใจขึ้นขนาดนั้น
แม่นๆๆ
มันอยากแทงรถเลยเขา
แต่แค่รถเจอเพราะว่า
ตัวไหนอยากแทงรถเลยแล้วว่า
มันคงเลย เจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์บนพันเปอร์เซ็นต์เด้ล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ย ล้านเดินวะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
หลักสิบพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
น่าเห็นบ่
เอาได้ซั่น
อืม อืม
เอาวันนี้
มันบ่ได้มันบ่เฮ็ดบ่ได้ครับ
ว่าที่ว่า8 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เนาะ
บ่ ล้านบ่ได้
ล้านบ่ทันได้
ที่บอกดอกให้มันได้ก็ครับเขาบ่มีอำมีเบิ่งอึ้งนังเลย
อืม อืม
บอกคือบอกไปเรื่อยโลดถือก็ถือบ่ถือก็จำเป็นไปเพราะว่ามันมาจังซั่นเลย
อืม
8กับ9ตัวยืนไว้แล้วเดี๋ยวนี้ไผเอาหยังมักตัวใดก็เอามาใส่8กับ9
อืม
2ตัวนี้
อืม
งวดนี้
เรียกว่าน่าจะเป็นขีดให้ไงคน
จักเดียว
เพราะว่ามันคู่มา3งวดแล้วหลักหน่วย งวดนี้ขี้หน่วยครับ
97ตัวแล้ว95 ตัวแล้ว93ตัวแล้ว91ตัวสิแม่นเนาะ
ฮะ แต่ว่าไอ้ตัวมันเคยมามันลงหลัก8มันเทียด83ไปครับ
อืม
85 87
มันจำได้อยู่
89ไปครับ แต่89บ่หนาสิมาดอกมาย่างมาได้83
จังซั่น
ครับผมครับ
มือหนากันให้มัน ได้อยู่ว่าดีๆก่อนบ่ทิ่มดอกเลขโทรอยู่เฮียนสิเขียนไว้อยู่ เพราะว่ามัน พลาดแล้วเพราะงั้นก็ได้บ่ถือบาดนี้ มันมา71นี่ออก 71 ได้
กับพี่น้องของไก่พารวยครับนั่นคือคำยืนยันของไอ้ตาเนียงนะครับไอ้ก็ได้มาติดตามได้คือเก่านะครับผม มาติดตามให้กับ FC คือเก่าครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับใกล้มือโค้งสุดท้ายนะครับแอดกสิมา ติดตามพ่อเนียงอีกคือเก่าครับ ติดตามตาเนียงอีกครับโค้งสุดท้ายครับผมตอนนี้ยังสรุปยังมันบ่ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับเนาะช่วงคลิปหน้าครับผมผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเด้อกดติดตามแอดไว้นะครับผม ในคลิปหน้าแอดกสิมาติดตามพ่อเนียงอีกคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวมัน คลิปหน้า ก็สิเป็น ตัวเน้นๆเลยครับเนาะตัวเน้นๆตัวเด็ดๆของตาเนียงเลยครับผมเพิ่นสิรับประกันได้ครับงวดนี้เพิ่นว่าล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ครับผม ติดตามไว้เลยครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะแอดก็เสียไว้สำหรับนี้สักก่อนนะครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับ